ก็สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็กลับมากับช่อง Zisel Beauty อีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางจากมาเลเซียทั้งหมดนะ ก็คือคลิปนี้อยากทำมานานแล้วแต่ว่าแบบไม่มีเวลาถ่ายสักทีนะคะ เป็นเครื่องสำอางที่ซื้อมาจากมาเลเซียนะคะ ก็คือทรายพยายามซื้อมาให้มันครอบคลุมแบบตั้งแต่base makeup จนถึงตา แต่ว่าปัญหาก็คือทรายรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีแบรนด์มาเลเซียให้เลือกเยอะเท่าไหร่นะคะ คือมันมีแบบแบรนด์ให้เลือกน้อยมากๆนะ ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะแบบได้มาไม่ครบทุกขั้นตอนนะคะแบรนด์แรกที่เราได้มานะคะ เป็นรองพื้นนะคะ ก็คือรองพื้นเนี่ยเขาแบบ มีประมาณ 3 สีก็คือบ้านเขาอะถ้าเป็นแบรนด์มาเลเซียเลยอะทรายว่าสึกสีก็ยังแบบไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็คือคล้ายๆบ้านเราก็อาจจะแบบมี 3-4 สีนะ อันนี้ก็เป็น Magic Foundation with SPF 50 นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ทรายเจอประมาณ 2 แบรนด์กับ Silky Girl ที่เป็นเหมือนแบรนด์ที่ขายในแถบนั้นนะคะ อันนั้นก็จะแบบเป็น range ที่แบบ 200-300 อันนี้ก็แพงขึ้นมาหน่อยน่าจะประมาณ 700-800จำไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันจะแพงขึ้นมากว่า อันนี้ก็เป็นรองพื้นของเขานะคะ หลักๆที่เราอยากได้แบรนด์นี้นะคะ เพราะว่าแบบดู packaging เขาทำมาดีมาก ก็คือเป็นขวดกระดาษข้างนอกนะคะ แล้วก็มีขวดรองพื้นข้างใน ก็คือทราบว่ามันน่ารักดีนะคะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าเออ อันนี้ก็ทำออกมาได้ดูดีนะ ก็เลยซื้อมานะคะ แต่ว่าตอนเลือกสีก็แอบมีปัญหาเหมือนกัน เพราะรู้สึกว่ามันขาวไปนะทรายซื้อเป็นเบอร์ 02 มานะคะแบรนด์เดียวกันนะคะ ก็คือได้เป็นตัวลิปสติกมานะคะ packaging ก็แบบทำมาดูดีเลย มันก็ดูเป็นแบบสไตล์ pop art นะคะ อันนี้เป็นลิปสติก ก็มี eyelash นะคะ ก็คือเป็นขนตาปลอม อันนี้มาจากแบรนด์ที่เขาชื่อว่า Chic นะคะ ก็คือเป็นขนตาปลอม ซึ่งเดี๋ยววันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ติดให้ดูไหมนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบไม่แน่ใจว่ามีกาวไหม แล้วก็เราได้ palette eyeshadow มา 2 อันนะคะ ก็คืออันเนี้ยความจริงเหมือนแบบไม่ใช่แบรนด์มาเลเซียสักทีเดียวอะมันเป็นเหมือนแบบยี่ห้อที่เหมือนแบบ drugstore ผลิตเองอะแบบแบรนด์ drugstore ผลิตเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราไป swatch สีเล่นมาแล้วรู้สึกว่ามันแบบโอเคนะคะ ก็มันจะมี eyeshadow blush highlight อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วอันเนี้ยก็คือถูกมากน่าจะประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ ก็เลยเอามาเล่น แล้วก็ อันนี้ proudly present ที่สุดนะคะ ก็คือเป็น eyeshadow ของยี่ห้อนี้นะคะ ก็คือทำออกมา palette ได้เหมือนแบรนด์เกาหลีมาก อันนี้ชื่อยี่ห้อบรีนานะคะ ชื่อ palette Wanderlust Eyeshadow Palette ให้ดูมันแบบมีความแบบสาวเกามากนะคะ อันนี้ก็คือแบบราคาค่อนข้างแรงนิดนึง น่าจะแบบพันนิดๆนะคะ น่าจะแพงที่สุดตั้งแต่แบบเจอมา แต่แบบทรายรู้สึกว่าด้วยความที่มันไม่มีแบรนด์มาเลเซียให้เลือกเยอะด้วย ก็เลยแบบ ก็เลยลองเลือกอันนี้มาลองนะคะ แต่ว่ามันก็แบบทำออกมาได้ดูดีนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะใช้ตัวนี้นะคะ Embryolisse นะคะ ที่เป็นแบบช่างแต่งหน้าเขาชอบใช้กันของเมืองนอก มันจะเป็น moisturizer นะคะ ซึ่งแบบเขาชอบใช้เป็นแบบเป็น base makeup กันนะ คือตัวนี้รู้สึกว่าคือลองใช้ไปครั้งหนึ่งนะคะ มันก็ช่วยให้แบบเครื่องสำอางแบบติดทนขึ้นนะคะ แล้วก็แบบช่วยให้ผิวดูแบบ คือแบบพอเกลี่ยปุ๊บมันจะแบบซึมเข้าผิวเลยอะ จะเห็นว่าแบบ พอลงปุ๊บ ผิวก็แบบดูฉ่ำๆขึ้นมา เดี๋ยวเรามาลองรองพื้นกันเลยนะคะ คือแบบอย่างที่บอกไปว่าตอนซื้อมามันเป็นเบอร์ 02 ที่เป็นเข้มที่สุดของเขานะ ตอนแรกก็ลังเลอยู่นานมาก เพราะว่ากลัวมันจะแบบขาวไป มันดูธรรมดานะคะ แต่ว่าขวดข้างนอกตัวปลอกมันก็โอเคอยู่ ก็คงจะเก็บปลอกข้างนอกไว้นะคะ อันนี้มันดูแบบเป็นขวดปั๊มสุญญากาศเฉยแล้วก็แปะสติกเกอร์ลงไป 02 นะคะ อันนี้เบอร์ 02 ก็ถือว่าก็ ถ้าอาจจะ ขาวไปนิดนะคะ ถ้าเทียบกับตรงตัวด้วย เดี๋ยวเราจะเนื้อเขามีความรู้สึกเป็นแบบเนื้อออกมูดๆหน่อยนะ ไปมาเลเซียนะ แบบ ใส่ไปแค่แบบกัวลาลัมเปอร์กับปีนังนะคะ ก็คือตอนอยู่กัวลาคือช็อปสนุกมาก เพราะว่ามันจะมีแบบแบรนด์ drugstore ที่เหมือนบ้านเรามีนี่แหละ แล้วก็มีของที่แบบบ้านเราไม่มี แล้วมันก็จะแบบถูกกว่าด้วยบางอย่าง ถ้าเป็นแบรนด์ที่แบบบ้านเรามีอะ บางอย่างก็คือแบบจะถูกกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็แบบบางทีเขามีแบบบางรุ่นอะที่ไทยไม่เอาเข้าอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้นะคะลง layer แรกเสร็จแล้วมันดูแบบว่า เป็นงานผิวมากเลยอะแบบมันดูแบบ เห็นป่าวว่ามันยังมีความ glow อยู่แล้วก็ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ แล้วก็รอยสิวก็ยังเห็นชัดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลง layer ที่2กันเลยนะคะ แค่ตรง แก้มนะคะ กับคาง coverage ของเขานะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ light to medium นะคะ ก็คือน้อยไปถึงปานกลางนะ เพราะว่านี่2 layer แล้วก็ยังแบบ คือมันปิดได้ดีขึ้น แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้กริบมาก ค่อนข้างเห็นรอยสิวได้ค่อนข้างชัดอยู่นะคะ ก็แบบดูเป็นแบบลุคแบบธรรมชาติ เน้นแบบใช้ทุกวันดีกว่า ส่วนตัวทรายแบบไม่ได้ซีเรียสว่ามันต้องปิดสิวมากนะ เพราะว่ามันจะเป็นแค่บางโอกาสที่เราอยากให้มันปิดสิวมากๆ อย่างเช่นแบบอยากไปออกงานหรือแบบต้องการวันที่แบบเครื่องสำอางติดทนมากๆนะคะ ก็จะเลือกรองพื้นที่แบบมันแบบปิดได้ดีอะไรเงี้ย แต่ว่าวันปกติธรรมดาใช้ว่าประมาณเท่านี้มันก็โอเคอยู่ อันนี้เราก็ลง eye primer กันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ eye primer นะคะ เป็นของ Sephora นะคะ ซื้อที่ไทยนั่นแหละ เราจะใช้ palette นี้กันนะคะ ในการแต่งตา วันนี้ก็น่าจะแต่งแบบโทนที่แบบ neutral ธรรมชาติ แบบโทนน้ำตาลแต่งง่ายๆนะคะ เพราะว่าดูจากโทน palette แล้ว ทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ ใช้สีนี้นะคะ ลงตรงช่วงหางตานะคะ แล้วก็ข้างล่าง ที่เอาเป็น shimmer หน่อยนะคะ ลงใต้ตา จะใช้สีทองตรงนี้นะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตา คือมันออกมาส้มกว่าที่คิด เพราะว่าคิดว่าแปรงที่ใช้อาจจะแบบติดสีจาก palette เดิมมั้ง เดี๋ยวเราจะใช้สีนี้นะคะ ลงที่หัวตา เราไปแต่งตาที่เหลือให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาแต่งหน้าที่เหลือต่อ เนี่ยค่ะเรากรีดอายไลเนอร์แล้วก็มาสคาร่าก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาใช้ palette นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ palette นี้นะคะ ก็จะใช้เป็น blush on highlight แล้วก็สีน้ำตาลจะมาเขียนคิ้วนะคะ เขามีแปรงมาให้ในเซตด้วยนะคะ อันนี้เราจะใช้แปรงของคิ้วเพนนะคะเป็นสีนี้นะคะ มันเป็นน้ำตาลที่ออกแบบเทาๆหน่อยนะคะ โอเคอยู่นะ อันนี้ข้างที่เขียนแล้วนะคะ กับข้างที่ยังไม่เขียน พอลง คือรู้สึกว่าลงผิวแล้วแบบมันออกมาดูแดงๆกว่าใน palette นะกลายเป็นตัวนี้นะคะ ปัดแก้ม สีตัวนี้นะคะ ออกสีทองเป็นไฮไลท์ วันนี้เราน่าจะยังไม่ได้ลองตัวขนตาปลอมตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เก็บไปรีวิวใน IG กับ Facebook แล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทาลิปสติกกันเลยดีกว่า ก็อันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Perfect Lip นะคะ Lip Cream That Heal and Seal นะคะ อันนี้เบอร์ 05 นะคะเดี๋ยวเรามาโซสีให้ดูสักแบบ 4-5 สีดีกว่าสำหรับ palette นี้ ซว่าเขาแบบทำออกมาได้ดีทั้งแบบเนื้อ matte เนื้อ shimmer เลยนะ เพราะว่าเนื้อ matte ก็แบบเนื้อนุ่มเกลี่ยง่ายแล้ว shimmer ก็แบบดูเป็นแบบเนื้อที่ชัดอะใช้เดี๋ยวสวอตสักแบบ สี่สีแล้วกันสำหรับ palette แบบ300กว่าบาทอะไรเงี้ย มันดีอยู่นะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลุคของเรานะคะ โดยรวมนะทรายค่อนข้างชอบตัว palette แล้วก็รองพื้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันแบบคือเนื้อมันออกมาแบบไม่เหมือนที่คิดไว้แต่ว่าโดยรวมเนื้อมันก็แบบดีอะทรายรู้สึกว่ามันเป็นรองพื้นที่แบบน่าจะใช้ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ palette นะคะสำหรับ palette นี้ไซก็คิดว่าสำหรับราคาเขาก็ทำออกมาได้โอเคเลยนะ วันนี้เราอาจจะยังแบบไม่ได้ใช้ตัวในส่วนของ อายแชโดว์ให้ดูนะคะ แต่ว่าไซว่าเขาก็แบบทำออกมาได้โอเคสมราคาเลยนะ palette ทั้งคู่นะคะไซว่าทำออกมาได้แบบดีมากๆเลย ก็ถือว่าเป็นแบบอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะ ถ้าแบบใครมีโอกาสได้ไปมาเลเซียก็แบบอาจจะอยากลองแบบเล่นแบรนด์ของแบบประเทศบ้านเขาดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวไว้มีโอกาสอาจจะแบบไปรีวิวแบบละเอียดอีกทีนึงใน Facebook หรือ IG นะคะ สามารถกดติดตามได้ข้างล่าง คือส่วนลิปสติกนะคะไซว่ามันเป็นเหมือนลิป matte ทั่วไปนะ ก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้แบบว้าวอะไรมาก แต่ก็เราก็จะมาดูกันที่ความติดทนนะคะ ถ้าใครเป็นสายฝอไซว่ามันก็โอเคอยู่นะคะไซรู้สึกว่าบ้านเขาก็จะแบบค่อนข้างชอบสายฝอเหมือนกันนะ ก็สำหรับโดยรวมวันนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ไว้มีอะไรรีวิวเราจะมาแชร์กับทุกคนอีกทีนะคะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ